ครับเดี๋ยวคราวนี้จะมาสอนเรื่องการต่อสายไฟ AC ของผมนะครับ เนื่องจากว่านักเล่นหลายท่านบ่นว่าสายไฟค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก่อนนะครับก็คือสายไฟ AC ของผมเองนั้นนะตัวการชิลป้องกันสายไฟนะครับ จะเป็นสายทองแดงถักนะครับทำให้สายเนี่ยมันจะแข็งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเราสามารถดัดสายไฟ AC ได้ง่ายนะครับ โดยมีหลักง่ายๆอยู่ 4 ข้อนะครับ ก็คือว่าดูเล็งดัดเสียบนะครับ นั่นคือเราต้องดูก่อนว่าเราจะต่อสายไฟ AC นะครับในทิศทางไหน แล้วก็เล็งแนวนะครับ เล็งแนวว่าเราจะดัดสายยังไงนะครับ แล้วก็เสียบต่อนะครับ นั่นหมายความว่า เราต้องดูแนวก่อนนะครับ ว่าเราต้องการที่จะต่อสายไฟเนี่ยครับตรงท้ายนะครับ แบบไหนแบบ แนวนี้ แนวนี้หรือแนวนี้นะครับ แล้วก็หลักการคือให้ต่อที่หลังเครื่องก่อนนะครับ ยกอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าสายไฟ AC เองนั้นคือต่อแนวนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าเราจะ ดัดสายแนวไหนนะครับ แล้วก็ดัดสายเนี่ยจับสายตรงๆนะครับ แล้วก็ดัดมาเลยอย่างนี้ครับ สายไฟ AC ก็จะคงรูปใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดสายไฟ AC ต่อแนวนี้ เราก็ต้องดัดแนวนี้นะครับ มันก็จะคงรูปแบบนี้นะครับทำให้การเสียบต่อสายไฟเองนั้น สามารถเสียบต่อได้ง่ายนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะดัดสายที่จะพาดแนว นี้เราก็ดัดสายก่อนนะครับแนวนี้เราก็เสียบต่อสายไฟได้ง่ายครับนี่ครับหลักการแค่นี้เองครับคือว่าดูเล็งดัดแล้วก็เสียบต่อนะครับ ให้เสียบต่อหลังเครื่องก่อนนะครับ ทีนี้พอต้นสายนะครับ ให้จับสายไฟเนี่ยครับประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็เกร็งข้อมือซ้ายเอาไว้ แล้วก็ดัดตรงที่เสียบนะครับ จะเสียบ แบบนี้ หรือว่าจะเสียบ แบบนี้นะครับ เราก็จะดัดสายได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งมันจะทำให้สายเองเนี่ยไม่ไปดันตัวเครื่องนะครับนั่นคือจับนี่ครับ แล้วก็ดัด เสียบนะครับ หรือดัดแบบนี้แล้วก็เสียบนะครับ อย่างนี้ครับ จะง่ายกว่าจะไม่ครับ หลักการง่ายครับ ดูเล็งเสียบต่อนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถเสียบต่อสายไฟ AC ของผมได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการถอดนะครับ สำคัญเลยนะครับว่า อย่าโยกสายไฟแบบนี้นะครับ ให้จับ แบบนี้ครับแล้วก็ดึงตรงๆนะครับ หลักการคือสูดหายใจเต็มปอดก่อน ค้างเอาไว้ แล้วก็หายใจออกแล้วก็ถอดปุ๊บอย่างนี้ครับ มันจะง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับคิดว่าคงจะเข้าใจวิธีการต่อสายไฟแล้วนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ